สวัสดีครับ PPFC ทุกท่านครับ และนี่กับผ้ามา ย่างเล่นเนาะครับ ย่างเล่นตามคันนาครับ กะ และนี่กับบรรยากาศกะ ดีอยู่เนาะครับพ่อย่างเล่นอยู่ครับ บรรยากาศกะบ่ฮ้อนบ่หยังเนาะครับ เขาน้ำกับลมใส่ ปก คันนาอยู่ครับ ย่างก็อยากยากแน่ไปหน่อยเนาะครับ เพราะว่าต้นเขาเพิ่นกะ ล่มปกใส่ กันแท่นาเนาะครับ ภาษา บ้านเฮากะเอิ้นว่ากันแท่นาเนาะครับ จักว่าหมดจักว่าหยังแล้วเนาะครับ อยู่ในกันแท่นาครับ ช่วง น้ำในไหนามีเนาะครับเขาก็ขึ้น กันแท่ขึ้นหยังเนาะกัด โอ้ยหนาเขานกไหมครับ ทุกท่านขาวลากเลยนี่ครับ ตามกันแท่นาเนาะครับ กำจัดจะได้กับบ่หายเนาะครับ โอ้ยงามกางามครับ เดี๋ยวจับให้เบิ่งเนาะครับโอ้โห หญ้าเขานกครับโอ้ยางบุกกันแท่นากะ มีแต่หญ้ากับเขาลมใส่กันแท่นาครับ กันยางยากสีจักหน่อยเนาะครับ กับ คงสิบ่ว่ากันเนาะครับ ย่างก็ต้องใส่ มือแหวกไปน้ำครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เหยียบห่วงเขาเพิ่นเนาะครับ บุกป่าครับพี่น้องมื้อนี้ บุกป่าหญ้าในกันแท่นาครับ เขาปนไหมครับพี่น้อง นี่ก็เขาเม็ดหน่อยเนาะครับ เขาจะออกแดงได้ครับ เขาเม็ดหน่อย สีร่วมกันนี่กะเขากะสีบ่กระเทาะเปียกออกเนาะครับ เปียกเขาจะบ่หล่อนครับ เขาจะบ่นี่เลยเพราะว่าเม็ดเขาน้อยกว่า เขา มะลิเนาะครับ นี่ห่วงแดงๆนี่ครับ แม่นเขาได้นี่ครับ เนี่ยเขาจะแก่ก้อนหมูเลยครับ เขาเม็ดหน่อยครับ ไปครับพี่น้องทุกคนครับ ทุกคนทุกท่านเนาะครับ นั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ คือจะบ่มีคนใส่เบ็ดดีครับ เพราะว่าเหยื่อก็หายากเนาะครับ แต่ก่อนก็ หนานี่แล้วครับลมอวยลมหยังก็ใส่เหยื่อปูเหยื่อ ปลาขี้เดิดเนาะครับก็จะกินครับ ปลาขี้เดิดกับภาษาไทยเขาเกิดปลากระดีเนาะครับ ภาษา ลาวเขาก็เอิ้นปลาขี้เดิดหรือว่าปลากระเดิดเนาะครับ กับมีหลายชื่อหลายนามเนาะครับ ที่เรียกกันเนาะครับ ปลาสลิดกระตั้งหากเนาะครับปลาสลิดกระโตไล่ ปลากระเดิดกระ โตเป็นจุดเนาะครับ ปลากระเดิดก็มีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งก็ กระเดิดขาวกระเดิดขาวก็ ลักษณะเขาก็จะเป็น สีขาวๆหลังเขียวๆเนาะครับตัวใหญ่ๆคือปลาสลิดนี่แหละครับแต่ตัวเขาจะสั่นเนาะครับ ย่างมากก็เห็นปลาบ่อนได้ยินปลาบ่อนปลาหยังอยู่นะครับคือที่หลายอยู่ครับปลา ปีนี้ในสาในสางก็ น้ำลงก็คือที่บ่อนบุ้มบัมบุ้มบัม เขากำลังตากดอกพี่น้อง เขากำลังตากดอก ห้อยปลาตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าเขาล่มเดี๋ยวผมให้ พี่น้องทุกคนเมืองเนาะครับนี่ ปลาบืนขามคันหน้าครับเกี่ยงใบลอยเลยครับ นี่แหละครับ ปลาถึกล่มถึกหยังเขา ขี่ ขามคันแท่นไปหาสาหาหนองเนาะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจกับน้องบ่าวเนาะครับ น้องบ่าวอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ทุกท่านทุกภาคส่วนเนาะครับที่เขามา ให้กำลังใจในมื้อนี้เนาะครับ น้องบ่าวก็บ่มีหยังหลายครับน้องบ่าวก็ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ